สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนัน สตอรี่นะคะ ค่ะมื้อนี้แม่กำนันสิพาทุกคนมาเบิงว่านโบราณ โบราณของโบราณลงไปอีกเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอามาเบิงว่านโบราณของคุณตาเนาะค่ะ ตัวแรกว่านตัวแรก อันนี้ก็สิบ่เท่าไหร่เนาะ หลายคนก็อาจสิมีอยู่เนาะค่ะ ว่านมหาโชค ว่านมหาโชค ว่านมหาลาภเนาะ อันนี้เป็นว่านมหาลาภเนาะค่ะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นพุ่มแบบนี้เนาะ มีใบสีเขียวเนาะค่ะ ใบสีเขียว มีสีเขียวทั้งเบิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดอก อันนี้ดอกเก่าแล้วเด้อ ดอกเขาคืออย่างดอกสี่ทิศล่ะ แต่นี่ อันนี้ดอกเขากะสิเก่าแล้ว แห้งแล้วเนาะ เป็นสีชมพูออกสีเหมือนกับว่านสี่ทิศน่ะเนาะค่ะเนาะ สีชมพู อันนี้ว่านมหาลาภเนาะค่ะ มหาโชค มหาลาภนะคะ อันนี้ว่านตัวนี้ ว่านอีกตัวหนึ่ง ว่านโบราณของตา ว่านตัวนี้สิเป็นว่านเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์แดงโบราณลงไปกว่าว่านเสน่ห์จันทร์แดงโบราณอีกเนาะ <laughs> ประเภทนี้ก็มีเด้อค่ะเด้อ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอิ้นว่าเสน่ห์จันทร์คือกันเด้อค่ะนี่ ประเภทว่านเนาะค่ะ เนี่ย ลักษณะต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือขิงคือข่าเฮานี่ล่ะ ประเภทนั้นเนาะค่ะ ประเภทนั้น แต่ว่าก็เป็นว่านเสน่ห์เนาะค่ะ เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์แดงคือกันอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นี่คนโบราณเพิ่นเอิ้นเสน่ห์จันทร์แดงอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างสิหายากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หรือว่าจั่งใด <laughs> แม่กำนันกะบ่ค่อยเห็นเด้ อันนี้เสน่ห์จันทร์แดงเนาะ เสน่ห์จันทร์แดงที่เป็นว่านของผู้เฒ่าผู้แก่อีกประเภทหนึ่งเนาะค่ะ เป็นเสน่ห์จันทร์แดงอีกประเภทหนึ่ง มีคุณทางด้านเสน่ห์จันทร์เนาะ ทางด้านเสน่ห์ล่ะ เสน่ห์เมตตามหานิยมนั่นล่ะเนาะ ว่านตัวนี้ อันนี้เป็นว่านน้ำเนาะค่ะ กันพิษของ เอิ้นว่าปลาดุกเนาะ ของมีพิษเป็นประเภทปลาดุกตอดจั่งซี้นะเนาะ <laughs> บ่ฮู้ล่ะ คนโบราณเพิ่นเอิ้นว่า ถืกเงี่ยงปลาดุกเพิ่นทิ่มแทงเอาก็มีอาการ เขามีพิษเนาะ เนี่ย อันนี้สามารถที่จะใช้ได้ แล้วว่านอีกตัวหนึ่ง มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้ นี่ อันนี้บ่แม่นค่ะ ออกทางตระกูลข่าแหละ แต่บ่แม่นข่า อันนี้เป็นว่านดักแด้เด้อค่ะเด้อ นี่ว่านดักแด้ว่าซั่น ว่านโบราณเป็นว่านดักแด้ ว่านดักแด้ คุณสมบัติกะคือป้องกันพิษคือกันเนาะ ป้องกันพิษ แก้พิษคือกัน บ่ว่าสิเป็น พิษของงู พิษของแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆ แก้ถอนพิษคือกันเนาะ ถอนพิษต่างๆได้คือกันเนาะ สำหรับว่านดักแด้ สิพาเบิ่งคักๆเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหัวพร้อมเนาะ นี่ อันนี้อีกกอหนึ่ง เป็นว่านดักแด้ ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้บ่ขาดเฮือนขาดบ้านขาดเรือนเฮาเด้ ว่านดักแด้เนาะ อันนี้แม่กำนันขุดมาเบิ่งเนาะนี่ หัวเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนี่ ว่านดักแด้หัวน้อยๆเด้ค่ะ หัวน้อยๆ ลักษณะต้นเขาก็คือตระกูลข่าเนาะ ก็คือข่า แต่ว่าเขาเป็นว่านโบราณเด้อค่ะเด้อ ว่านดักแด้นี่ เบิ่งหัว อันนี้หัวว่านดักแด้เนาะ ค่อนข้างสิหายากแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้อยู่บ้านคุณยาย อยู่บ้านคุณตาของแม่กำนันนี่แหละ นี่หัวเขาเนาะ แม่กำนันสิเอาไปปลูก <laughs> สิเอาไปปลูกเนาะค่ะ เอาปลูกอนุรักษ์ไว้ตั๊ว ของโบราณโบราณเนาะ เอาอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะ เฮาปลูกไว้ อันนี้แม่กำนันกะหลก นี่ได้สองต้น อันนี้ก็คือว่านดักแด้เนาะค่ะ คุณสมบัติก็คือถอนพิษต่างๆ แมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆได้เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งอีกว่านอีกตัวหนึ่ง อันนี้งามค่ะ เป็นทั้งไม้ดอกไม้ประดับ ทั้งไม้ฟอกอากาศ เป็นทั้งว่านนำ อันนี้คือ งามบ่ ตา เราก็เอิ้นว่าว่านกุมารทองว่าซั่น ว่านกุมารทองอีกชนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าชื่อเป็นทางการของเราก็คือว่านแสงอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ นี่ ว่านแสงอาทิตย์ อันนี้ดอกเพิ่นเด้อ นี่เด้อดอกเพิ่น เพิ่นกำลังเป็นดอกเนาะ อันนี้ดอกของเพิ่นเนาะ อันงามเนาะค่ะเนาะ นี่ ดอกบานเนาะค่ะ ดอกบาน แต่ลักษณะใบของเพิ่นแล้วสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ คือจั่งว่านสี่ทิศเนาะ นี่เป็นใบเรียวยาวแบบนี้ค่ะ ปลายมนแบบนี้เนาะ นี่ลักษณะใบของเพิ่น ว่าน อันนี้คือดอกเนาะค่ะ เบิ่งหัวเพิ่นเด้อ นี่ ขยายพันธุ์โดยการแยกหัวแบบนี้เด้ หัวใหญ่ๆพี่น้อง นี่เพิ่นสิเป็นดอกขึ้นมาแล้วนี่ ดอกเพิ่นก็สิ นี่ เพิ่นขึ้นมาแบบนี้แล้ว ดอกเพิ่นก็สิออกมาแบบนี้เนาะ ดอกเพิ่นออกมา นี่ก็คือเป็นแบบนี้เนาะค่ะ บานแบบนี้ อันนี้กำลังออกมาใหม่ หลังจากดอกตัวนี้โรยไป ตัวนี้ก็สิออกมาอีกเนาะ กำลังออกมา ถ้าเฮาสิขยายพันธุ์ เฮาก็ขุดเอาหัวเลยเนาะค่ะ เป็นหัว เป็นหัว คือหัวหอมใหญ่เฮานี่แหละ หลายเด้อค่ะนี่ เป็นกอ เป็นหัว นี่กำลังออกดอกเนาะ นี่กำลังออกดอกเนาะค่ะ ว่านเพิ่นปลูกไว้ สามารถสิปลูกไปใส่กระถางก็ได้เด้อค่ะ ปลูกลงดินแบบนี้ก็ได้นี่ ถึงเวลาเดือนนี้ล่ะ เพิ่นก็สิขึ้น ออกดอกขึ้นมาแบบนี้เนาะ เหมือนจะบ่มีใบ แต่ว่าใบเพิ่น ตรงนี้ใบเพิ่นก็หายไปเนาะ ใบเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่กอเพิ่นอยู่ตรงนี้ ใบเพิ่นอยู่ตรงนี้ นี่เนาะค่ะ ก็คือกันกับว่านสี่ทิศเนาะ สำหรับว่านแสงอาทิตย์เป็นสีแดงสีชมพูแบบนี้ก็เป็นไม้ประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคารเนาะค่ะ วันเสาร์ก็ปลูกได้เนาะค่ะ คนเกิดวันอังคารก็ปลูกดอกไม้ ซึ่งมีดอกสีแดงและสีชมพูเนาะค่ะ ก็จะเป็นสิริมงคล อันนี้คือว่านประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคารเด้อค่ะเด้อ สีชมพูสีแดงเนาะค่ะ ปลูกได้เนาะค่ะ เพิ่มสิริมงคล เป็นการเสริมสิริมงคลสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่กำนันก็เกิดวันอังคารเนาะค่ะ <laughs> ก็ปลูกไว้อยู่เนาะค่ะ ปลูกไว้อยู่สำหรับว่านกุมารทองว่าซั่น ตาเราเอิ้นว่านกุมารทอง แต่จริงๆแล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือว่านแสงอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อันนี้มื้อนี้แม่กำนันมาแอบส่อง พามาส่องว่านพ่อตาเนาะ ส่องว่านพ่อตา ซึ่งมีอีกหลายตัวเนาะที่เป็นว่านโบราณที่บางคนก็อาจจะบ่มีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่กำนันสิพาไปส่องเบิ่งอีกใหม่ มื้อนี้เห็นว่านกุมารทอง ว่านแสงอาทิตย์ โอ้ย เป็นดอกงามแท้เนาะว่าซั่นเด้อ ก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะ ก็พร้อมให้เบิ่งว่านดักแด้เนาะ ว่านโบราณเด้อค่ะเด้อ ว่านดักแด้ ว่านน้ำจั่งซี้เนาะ ว่านมหาโชค มหาลาภ อันนั้นก็สิพอมีให้เห็นหลายอยู่เนาะ แต่ว่าสำหรับว่านดักแด้หรือว่าว่านที่เก่าๆลงไปอีกอะหายากคือกันเนาะค่ะ ก็หายากอยู่คือกันเนาะค่ะ คลิปนี้แม่กำนันพามาเบิ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งว่านโบราณ ว่านแสงอาทิตย์ นอกจากสิเป็นว่านมงคลแล้วก็ยังซอยฟอกอากาศได้เนาะค่ะเนาะ ปลูกเป็นสิริมงคลสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ คลิปนี้หวังว่าสิมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่หลายก็น้อยเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ คลิปนี้แม่กำนันไปก่อน สวัสดีค่ะ